มินแลนด์ Channel
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้มาพบกับมินจังอีกแล้ว เป็น EP ที่ 9 นะคะ ไม่ใช่ EP ที่ 10 นะคะ มินจังหลอนไปใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนนาทีนี้ โอเคสำหรับ EP ที่ 9 นี้นะคะ หานเซินก็ยังคงพบกับอะไรแปลกๆประหลาดอยู่ในถ้ำซึ่งมินก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปไขปริศนากันต่อได้ในตอนนี้นะคะ เป็นตอนที่ 1255 และ 1256 นั่นเองนะคะ กับ EP ที่ 463 นี้ มินจังเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะคะ ทุกท่าน ไข่แตกกระจายอยู่ในหม้อและสิ่งที่ปรากฏออกมาจากไข่มันก็คือจอกเหล้าที่มี3ขา ภายนอกของจอกเหล้า3ขานั้นประดับไปด้วยรอยแกะสลักและสัญลักษณ์ที่สวยงาม ข้างในจอกนั้นมีแอลกอฮอล์ที่ดูอบอุ่นเหมือนกับไวน์สีแดง จอกเหล้า3ขานั้นจมอยู่ในหม้อ แต่น้ำที่อยู่ภายนอกกลับไม่ได้เข้าไปปะปนกับน้ำที่อยู่ข้างในจอกเหล้า3ขานั้นด้วย ในตอนแรกหานเซินต้องการจะกินไข่ใบนี้ แต่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า ข้างในไข่จะมีของแบบนี้อยู่ด้วยจอกเหล้าสามขาไม่มีพลังชีวิตและมันก็ดูเหมือนกับสิ่งของมากกว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตด้วย แต่หานเซินจ้องไปที่จอกเหล้าสามขานั้น ทั้งหมดที่เขารู้สึกได้ในตอนนี้ก็คือมันเป็นภาชนะที่เอาไว้ใส่เหล้าเท่านั้น นอกจากนั้นแล้วหานเซินก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันมากนัก หานเซินไม่อยากจะเชื่อเลยว่าภายในไข่จะสามารถบรรจุจอกเหล้าสามขาแบบนี้เอาไว้ได้ด้วย จอกเหล้าสามขายังคงอยู่ในหม้อและไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร ในขณะที่น้ำในหม้อก็ยังคงเดือดและระเหยไปเรื่อยๆไม่นานหลังจากนั้นน้ำในหม้อก็ระเหยไปจนหมด แต่ของเหลวสีแดงยังคงอยู่ในจอกเหล้าสามขาเหมือนเดิม ไม่ว่าน้ำที่อยู่ในหม้อจะเดือดจนเป็นฟองหรือความร้อนในหม้อจะมากแค่ไหน ของที่อยู่ข้างในจอกเหล้าสามขาก็ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ดี ตอนนี้น้ำในหม้อนั้นแห้งไปแล้ว แต่จอกเหล้าสามขาก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลง หานเซินลองดมแอลกอฮอล์ที่อยู่ในจอกเหล้าสามขา และเขาก็ต้องประหลาดใจกับกลิ่นหอมของมัน เขาไม่ใช่คนที่ชื่นชอบการดื่มเหล้าเท่าไหร่ แต่เขาก็รู้สึกต้องการที่จะดื่มเหล้าที่อยู่ในจอกนี่แต่จอกเหล้าสามขานั้นดูน่ากลัวและเขาก็ไม่บ้าพอที่จะดื่มอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าด้วย แต่เป่าเอ๋อนั้นต่างออกไป ในที่สุดเธอก็เริ่มแสดงความสนใจของที่อยู่ในไข่ขึ้นมา หลังจากที่คลานเข้ามาใกล้ๆ เธอก็เอื้อมมือออกไปคว้ามันเอาไว้ ระวังนะ หานเซินยังคงไม่รู้ว่าข้างในจอกเหล้าสามขานั้นคืออะไรกันแน่ ถ้าเหล้าที่อยู่ข้างในมีพิษอยู่แล้วก็มันก็จะเป็นอะไรที่แย่มาก หานเซินต้องการจะคว้าจอกเหล้าสามขามาจากมือของเป่าเอ๋อ เพราะเขากลัวว่ามันจะมีอันตราย แต่ก่อนที่เขาจะทำได้เธอก็ดื่มมันเข้าไปหมดแล้ว เป่าเอ๋อหนูเป็นอะไรไหม หานเซินถามด้วยความเป็นห่วง ใบหน้าของเป่าเอ๋อเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงราวกับว่าเธอกำลังเมาอยู่ หานเซินตรวจดูเธอใกล้ๆเพื่อให้แน่ใจ ซึ่งเธอก็เมาจริงๆ แต่นอกจากนั้นแล้วเธอก็ดูไม่มีอะไรที่ผิดปกติ ดูเหมือนของที่อยู่ในจอกเหล้าจะไม่ได้ส่งผลเสียอะไร หานเซินนำจอกเหล้าสามขามาวางตรงหน้าและรอให้มันเคลื่อนไหวหรือทำอะไรบางอย่าง แต่โชคร้ายที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น หม้อต้มน้ำนั้นร้อนอย่างมากเนื่องจากอยู่เหนือกองไฟเป็นเวลานาน แต่น่าประหลาดใจที่จอกเหล้ายังคงเย็นอยู่ มันไม่ได้มีพลังชีวิตแล้วมันก็ไม่ได้ดุร้าย มันไม่ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ เจ้าสิ่งนี้ออกมาจากไข่จริงๆอย่างนั้นเหรอ หานเซินไม่สามารถนึกภาพของพ่อหรือแม่ที่ให้กำเนิดจอกเหล้าสามขาออกมาได้เลย หลังจากที่เป่าเอ๋อดื่มเหล้าในจอกเหล้าเข้าไป เธอก็กลับไปนอนตามปกติ และเธอก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเมื่อผ่านครึ่งวันไป หนูเป็นอะไรไหมหานเซินถาม หนูไม่เป็นอะไร เป่าเอ๋อมองจอกเหล้าสามขาที่อยู่ในมือของหานเซินและพูด หนูอยากกินนั่นเพิ่มอ่ะ เครื่องดื่มนี่มันสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นนะ เด็กๆนะไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้หรอก หานเซินอธิบาย มันดูเหมือนกับว่าแอลกอฮอล์ที่อยู่ในจอกเหล้านั้นมันมีอะไรเป็นพิเศษ ซึ่งหานเซินก็ต้องการจะตรวจดูให้มากกว่านี้ เขาค่อนข้างสงสัยเกี่ยวกับที่มาของมัน หานเซินอยู่ที่นี่ต่ออีกหลายวัน โดยเขาก็จับจ้องจอกเหล้าอย่างตั้งอกตั้งใจ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้พลาดอะไรไป เพราะเขายังคงไปเช็คอยู่ที่อยู่ของมารและราชาแม่น้ำโลหิตอยู่ ทุกวี่ทุกวัน ซึ่งพวกเขาก็ยังคงอยู่ข้างในเมืองแม่น้ำโลหิต จากนั้น3วันต่อมา หานเซินก็เริ่มทนความอยากรู้อยากเห็นไม่ไหวแล้ว เขาหยิบขวดเหล้าออกมาและเทลงไปที่จอกเหล้าสามขา แต่เดิมเหล้าของเขานั้นมีสีขาว แต่ทว่าเมื่อเข้าไปอยู่ในจอกมันก็เปลี่ยนไปเป็นสีแดง กลิ่นที่ออกมาจากจอกเหล้าสามขานั้นรุนแรงมาก ทำให้หานเซินเริ่มจะน้ำลายไหลออกมา เป่าเอ๋อพยายามอย่างเต็มที่ที่จะคว้าจอกเหล้าสามขา ดังนั้นหานเซินจึงต้องดึงเสื้อของเธอและอุ้มเธอขึ้นมา ในขณะที่เป่าเอ๋ออยู่กลางอากาศแขนของเธอก็ยื่นออกมาในทิศทางของจอกเหล้าสามขา ดูเหมือนว่าเธอต้องการที่จะดื่มมันเป็นอย่างมาก หนูยังเป็นเด็กอยู่ ให้พ่อดื่มมันก่อนนะ หานเซินหยิบจอกเหล้าสามขาขึ้นมา หานเซินสูดดมกลิ่นหอมของมันอีกครั้ง และเขาก็ชื่นชอบมันอย่างมาก ตอนนี้หานเซินรู้แล้วว่าเหล้าสีแดงนี่ไม่ได้มีอันตรายอะไร ดังนั้นเขาจึงลองดื่มมันเข้าไป หานเซินสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นไหลลงไปในคอของเขา รูขุมขนทั่วร่างกายของเขารู้สึกชุ่มชื้นขึ้นมา ราวกับว่าเขาเพิ่งจะก้าวลงไปในบ่อน้ำร้อน เยี่ยมจริงๆ หานเซินไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากนัก แต่เขาก็รู้ว่านี่เป็นของดี ในขณะที่เขากำลังดื่มด่ำกับรสชาติของมัน จู่ๆเสียงประกาศก็ดังขึ้น ไวน์บูชายัญถูกดื่ม ตอนนี้พิธีบูชายัญกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ฮะ อะไรนะ หานเซินสังเกตเห็นว่าร่างกายของเขาเริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีแดง เขาเห็นสัญลักษณ์ที่ไม่ได้ต่างไปจากจอกเหล้าสามขาปรากฏขึ้นมาทั่วร่างกายของเขา หลังจากนั้นทั่วทั้งถ้ำก็เปลี่ยนเป็นสีแดง หานเซินไม่รู้ว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงไม่เกิดขึ้นในตอนที่เป่าเอ๋อดื่มมันเข้าไป แต่ดูเหมือนว่าเรื่องไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกับเขาแล้ว ท่ามกลางสิ่งที่เกิดขึ้นหานเซินหันไปมองเป่าเอ๋อที่ตอนนี้ยังอยู่ในอ้อมแขนของเขาอย่างปกติดี ตอนนี้ร่างกายของหานเซินลุกเป็นไฟด้วยสัญลักษณ์สีแดงที่ประทับไปบนผิวหนังของเขา ราชาแม่น้ำโลหิตนั้นยืนอยู่บนกำแพงของเมือง และกำลังมองลงมาที่แม่น้ำที่อยู่ด้านล่าง แม่น้ำโลหิตไหลมาอย่างรวดเร็วราวกับเขื่อนแตก เหตุการณ์น้ำท่วมของที่นี่นั้นไม่เคยเลวร้ายอย่างนี้มาก่อน ตอนนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองจมอยู่ใต้น้ำแล้ว ราชาแม่น้ำโลหิต แม่น้ำแห่งนี้มักจะเป็นแบบนี้เสมองั้นเหรอ มารถามในขณะที่เดินเข้ามาอย่างองอาจและมองดูสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ได้มีฝนตกอะไร ดังนั้นการที่แม่น้ำเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็วจึงเป็นเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมาก ราชาแม่น้ำโลหิตส่ายหัวและพูด ข้าอยู่ที่นี่มามากกว่า50,000 ปี มันไม่เคยมีสักครั้งที่แม่น้ำเป็นแบบนี้ แต่ว่า แต่อะไรอ่ะ มารถาม ราชาแม่น้ำโลหิตอธิบาย ก่อนที่ข้าจะมาถึงที่นี่มันเคยมี monster ขั้นสุดยอด berserk ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใต้แม่น้ำโลหิต มันเป็นผู้ปกครองของที่นี่ เลยก็มีข่าวลือกันว่ามันจะกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ แม่น้ำเพิ่มระดับขึ้นก็เพื่อที่มันจะได้สามารถว่ายขึ้นมาหาอะไรกินได้ และในตอนที่ความหิวกระหายของมันถูกตอบสนองแล้วแม่น้ำก็จะลดระดับลงไปดังเดิม อ้าว แล้วตอนนี้ monster ตัวนั้นมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ มารถาม มันขึ้นไปยัง God Sanctuary เขต4น่ะ นั่นเป็นเรื่องที่นานมามากแล้วล่ะ บอกตามตรง ถ้ามันยังไม่ได้วิวัฒนาการขึ้นไปแล้วก็ข้าก็คงจะไม่มาอยู่ที่นี่หรอก ราชาแม่น้ำโลหิตพูด งั้นก็แปลก ถ้าจู่ๆแม่น้ำก็เพิ่มระดับขึ้นแบบนี้ มันต้องมีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆ เจ้ารู้ไหมว่า monster ตัวนั้นมันทิ้งลูกเอาไว้หรือเปล่า มารพูด เท่าที่ข้ารู้มามันไม่มีลูก แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ซะทีเดียว บางทีพวกเราควรจะไปสำรวจดูสักหน่อย ราชาแม่น้ำโลหิตเรียกสัตว์ประหลาดหนวดออกมาและสั่งให้มันออกไปสำรวจ monster ที่อาศัยอยู่ข้างใต้แม่น้ำ หลังจากเวลาผ่านไปมันก็กลับมารายงานว่าไม่มี monster แบบนั้นอยู่ ตอนนี้แม่น้ำได้ท่วมถ้ำที่หานเซินอยู่ไปแล้ว แต่น่าแปลกที่ไม่มีน้ำไหลเข้ามาข้างในเลย หานเซินมองไปรอบๆตัวก่อนที่จะหันสายตากลับไปมองที่จอกเหล้าสามขาอีกครั้ง หลังจากที่ดื่มไวน์เข้าไปร่างกายของหานเซินก็ลุกเป็นไฟด้วยสัญลักษณ์ประหลาด เมื่อผ่านไปสักพัก เปลวไฟก็ลอยออกมาจากร่างกายของหานเซินและเข้าไปหาจอกเหล้าสามขา หลังจากนั้นร่างกายของหานเซินก็กลับมาเป็นปกติ ตอนนี้จอกเหล้าสามขาส่องสว่างออกมาราวกับโคมไฟ หานเซินอุ้มเปาเอ๋อและตรวจสอบร่างกายของตัวเองว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกไหม นอกจากพลังชีวิตของเขาที่ดูอ่อนแอลงไปนิดหน่อยแล้ว มันก็ดูเหมือนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นอันตราย แต่ทันใดนั้นจู่ๆจอกเหล้าสามขาก็เริ่มเคลื่อนที่ออกไปในทิศทางหนึ่ง หานเซินรีบตามมันไปติดๆ เพราะเมื่อออกจากห่างจากจอกเหล้าสามขาไป มันก็มีแต่ความมืดมิดเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงต้องตามมันไปอย่างกระชั้นชิดเพื่อที่จะไม่ได้ตกอยู่ในความมืด หานเซินไม่สามารถสลัดความรู้สึกที่บ่งบอกว่ามีใครบางคนมองอยู่ออกไปได้เลย หานเซินไม่อยากจะตกอยู่ในความมืดมิด ดังนั้นเขาจึงต้องตามหลังจอกเหล้าสามขาที่ลอยไปอย่างติดๆ เป่าเอ๋อนั้นกอดคอของหานเซินเอาไว้แน่น เธอดูกลัวความมืดอย่างมาก จอกเหล้าสามขายังคงลอยไปในอากาศต่อไป แม้หานเซินจะรู้สึกว่าต้องตามมันไป แต่เขาก็พบว่ามันน่าสงสัย ดังนั้นเขาจึงระวังตัวอยู่ตลอด หานเซินจำได้ว่าทิศทางที่มันนำไปนั้นน่าจะมาถึงทางตันนานแล้ว แต่น่าแปลกที่มันยังสามารถไปต่อได้ หลังจากที่เดินทางไปหลายไมล์พวกเขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ มันไม่มีกำแพงหรืออะไรมาขวางทางพวกเขาเอาไว้เลย ความรู้สึกที่บอกว่ามีใครบางคนกำลังมองเขาอยู่นั้นเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เขาก็ยังสามารถบอกได้ว่านั่นก็แค่ความรู้สึกหวาดระแวงไปเอง เพราะจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรอยู่ที่นี่ ในที่สุดหลังจากที่เดินทางมานาน พวกเขาก็สามารถมองเห็นทางออกจากความมืดมิดนี้ ตรงหน้าของเขามีแสงดวงเล็กๆ เมื่อเข้าไปใกล้ๆ เขาก็สามารถยืนยันได้ว่ามันคือทางออกจริงๆ ทางออกนั้นอยู่ตรงหน้าของพวกเขาแล้ว แต่หานเซินก็ยังไม่สามารถมองเห็นได้ว่าอะไรที่รอคอยเขาอยู่ในแสงสว่างนั่น แต่ในจังหวะที่เขาก้าวขาออกไปทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้นมา เป่าเอ๋อมองไปรอบๆด้วยความประหลาดใจ พวกเขาอยู่ใต้น้ำและในขณะที่หานเซินยื่นแขนออกไปสัมผัสกับน้ำ มือของเขาก็สัมผัสได้ถึงความเย็นของมัน น้ำรอบๆนั้นก่อตัวเป็นโดมโดยที่ข้างในนั้นแห้งสนิท มันเหมือนกับมีกำแพงที่มองไม่เห็นมากั้นระหว่างพวกเขากับน้ำเอาไว้ และที่นั่นก็มีแท่นบูชายัญทรงกลมที่ทำจากหินตั้งอยู่ บนแท่นบูชายัญมีรูปปั้นที่แตกต่างกัน3อันด้วย พวกมันเป็นตัวแทนของสิ่งเดียวกัน แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็แตกต่างกัน รูปปั้นทางซ้ายดูเหมือนมนุษย์เงือก ส่วนรูปปั้นด้านขวานั้นเป็นเหมือนมนุษย์เงือกที่กลับกัน เพราะท่อนบนของมันเป็นปลา ส่วนท่อนล่างเป็นมนุษย์ ส่วนรูปปั้นที่อยู่ตรงกลางนั้นดูน่าขนลุกที่สุด มันเป็นรูปปั้นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยเกล็ด จอกเหล้าสามขาลอยไปที่รูปปั้นด้านซ้ายและจุดไฟของมันภายใต้เปลวไฟนั้น รูปปั้นก็ลืมตาขึ้นมาพร้อมกับออร่าที่ทรงพลังจนน่าสะพรึงกลัว ฮานเซินขมวดคิ้ว รูปปั้นมนุษย์เงือกมีชีวิตขึ้นมา และมันก็สไลด์ลงมาจากแท่นบูชายัญด้วยร่างกายท่อนล่างที่เป็นเกล็ดของมัน มนุษย์เงือกผมสีแดงนั้นทำริมฝีปากเป็นรูปตัวโอและพ่นฟองสบู่จำนวนมากมาทางหานเซิน หานเซินเรียกอัศวินผู้ไม่ภักดีและนางฟ้าออกมา หลังจากนั้นอัศวินผู้ไม่ภักดีก็ปกคลุมที่นี่ไปด้วยสายฟ้า อัศวินผู้ไม่ภักดีกระโดดเข้าไปชกใส่ฟองสบู่สีแดงเข้าที่เข้ามาใกล้หานเซิน จบไปแล้วนั่นเองนะคะทุกคนค่ะกับตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็น monster ประเภทไหนนะคะมันอาจจะเป็นอาชูราหรือเปล่าคะทุกคนนะคะก็อาชูราไอตัวที่มันเป็นปีศาจใต้น้ำนะคะทุกคนโอเคก็จบไปแล้วกับ EP นี้นะคะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเป็น EP ที่9เนาะยังไงก็มิ้นจังจะ run ต่อไปจนถึง EP ที่10เลยนะคะไม่ถึงไม่หยุดนะคะคุณผู้ชมทุกท่านคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้มิ้นจังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มิ้นจังก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ